เฮ้ย ไม่ได้จะเขียนตัวอักษร วันนี้เราจะมาวาดหน้าปก ZENOZ Channel กัน วาดอะไรลงไปในหน้า วาดสไลม์เลย <laughs> วาดสไลม์เลย วาดสไลม์ลงไป แต่งนี่มัน วาดสไลม์ลงไปอีก รู้แล้วว่าจะแต่งไง โอ้ ไม่ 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 เราใส่ผ้าพันคอให้ดีกว่า โอ้ ใส่ผ้าพันคอให้ <laughs> วาดอะไรลงไปให้อีก เฮ้ย ผิดสี วาดดาบลงไปให้ดีกว่า <laughs> เสร็จแล้ว